สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็จะพาไปทัวร์โรงเรียนว่าแบบโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นแถวมหาลัยเป็นไงบ้างแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินไปที่โรงเรียน มีเรียนเริ่มเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9:30 แล้วก็ 9:30 ถึง บ่ายสามครึ่ง ก็คือเราเรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมแต่ว่าทุกวันอ่ะจะเริ่ม 9:30 ทุกวันเลยแต่ว่าเวลาที่เลิกเรียนอ่ะจะต่างกัน วันจันทร์อังคาร พฤหัส เราจะเลิก 3:30 เพราะว่าเรามีเรียนคาบเช้าแล้วก็คาบบ่าย เสร็จปุ๊บวันพุธ เราเรียนครึ่งวันที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็ มีออนไลน์เลคเชอร์1คาบ ก็คือเราสามารถกลับบ้านไปเรียนที่บ้านได้แล้วก็ วันศุกร์วันสุดท้ายเรามีเรียนแค่ครึ่งวันก็คือครึ่งเช้า 9:30 ถึงบ่ายโมงส่วนวันพุธจะเป็น 9:30 แล้วก็เราจะมีพัก ทุก 11 โมงก็คือ 9:30 ถึง 11 โมง เสร็จแล้ว 11:30 ถึงบ่ายโมงแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็คือพักกินข้าว เสร็จแล้วถ้าวันไหนที่มีเลคเชอร์ก็จะเริ่มเรียนบ่ายสองถึงบ่ายสามแค่1ชั่วโมงแต่ว่าถ้าวันไหนที่เรามีคาบตอนบ่ายอ่ะ เราจะเรียนบ่ายสองถึงบ่ายสามครึ่ง ใช่ อันนี้ก็เดินมาถึงโรงเรียนของเราแล้วโรงเรียนของเราก็จะอยู่ตรงหัวมุมนี้เลย ก็คือตึกเป็นตึกภาษานักเรียนภาษาหมดเลย คือเป็นโรงเรียนภาษาแหละพูดง่ายๆแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยเชฟฟิลด์ นี่ก็จะชื่อว่า English Language Teaching Center เป็นของมหาลัยเชฟฟิลด์ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ตอนพักทุกคนมากินข้าวกัน ก็จะเป็น อย่างนี้ แล้วก็ตรงนั้นจะมีคาเฟ่ ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะเช้าอยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนของเรา ก็จะเป็นโต๊ะกลมๆนั่งกันหลายๆคนแบบนี้
I think everyone got that one right. And a storm in a teacup. Well, oh, a big fuss. Hang on, what have I done? Oh.
ห่อกะเพรามากิน สภาพตอนเที่ยงก็จะเป็นแบบนี้
As points and stations محطات قطار station for how you can create.
สวัสดีทุกคน ก็คือที่อยู่ตรงนี้จะเป็นหอตึกที่เราอยู่เป็นตึกสีส้ม แล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ตึกต่างๆในมหาลัยว่า มีตึกไหนบ้างที่สำคัญ ตึกนั้นมีหน้าที่อะไร เราไปทำอะไรที่นั่นบ้าง อย่างนี้อย่างนี้ โอเค ตึกนี้คือ The Diamond The Diamond ก็คือห้องสมุดของมหาลัย อันนี้ก็จะเป็นชั้น2 เราจะต้องใช้ บัตรนักเรียนในการเข้าไป โอเค ครั้งแรกที่จะใช้นะ จะลอง ทำไงอ่ะ บาร์โค้ด ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก คอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นให้เราปริ้นงานได้ ก็คือวิธีการปริ้นก็เราต้องบัตรนักเรียนอะเข้าไปแตะ tap แล้วก็จะติด connect กับบัญชีเมลมหาลัย แล้วก็จะปริ้นออกมาได้ ขอสารภาพตรงนี้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกัน คืออยู่มาแบบ8เดือนไม่เคยมาเลยที่ตึกเนี้ย แต่รู้ว่าแบบมันเป็นห้องสมุด แล้วก็แบบ คือแบบ ดูดีนะ เพราะว่ามันดูน่าอ่านหนังสือมาก ดูสิก็จะเป็นอย่างนี้แล้วคือทุกคนก็จะทำงานของเขากัน มีหลายชั้นมาก คือใหญ่มากเลยอะคิดว่าเพียงพอต่อนักเรียนนะ ดูสิ เท่าที่เห็นนะก็จะมีแบบห้องเล็กๆแบบนี้ด้วยที่แบบ2คน3คน6คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนต้องจองมั้ง เห็นเพื่อนบอก แล้วก็เนี่ยคือดีนะคิดว่า คือฝั่งข้างในอ่ะมันจะมีข้างในห้องคือที่มันเป็นฝั่งที่แบบเงียบมากๆแบบ พูดอะไรไม่ได้อ่ะ คือได้ยินคือคนแบบน้อยมาก อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างห้องที่แบบเป็นห้องส่วนตัว คิดว่าต้องจองแล้วคือ ดูสิแบบมันเยอะมากเลย ถือว่าดีเลยแหละ ตอนนี้ก็มาถึง Student Union ที่นี่คือที่แรกที่เจอเพื่อนแล้วก็ต้องมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมาลงทะเบียนวันแรกอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเราจะมาขอพวกแบบเอกสารต่างๆ ในการเปิดธนาคาร แล้วก็ทำเรื่องวีซ่าอะไรเงี้ย เวลาเรายื่นวีซ่าเชงเก้นใช่ปะเราต้องมาขอที่นี่ เพราะว่าเขาจะออกเอกสารให้เรา แล้วก็จะมีพวกแบบขายของที่ระลึกอะไรเงี้ยของมอแบบเสื้อฮู้ด หมวกทุกๆอย่างเดี๋ยวจะพาไปดูได้ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้เพื่อนถ่ายรูปอยู่ อันนี้ก็คือเข้ามาในตึก แล้วก็เพิ่งเนี่ยคือเพิ่งเคยเห็นว่ามันมีเขียนภาษาไทยว่ายินดีต้อนรับด้วย ก็คือ Student Service ตรงนี้ SSID ก็คือตรงที่เราจะขอเอกสารได้ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า ก็มีขายพวก hoodie ของที่ระลึกต่างๆ เสื้อ หมวก นู่นนี่นั่น เอ้ยับก็คือ Hi ก็คือไปเดินแล้วก็ได้หมวกมาหนึ่งใบ เชฟฟิลด์ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตึก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นตึกแบบตึกแลบแล้วคือตึกเนี้ยสวยมากตอนแบบ <laughs> เสียง FC เยอะไม่ไหว <laughs> คือตอนช่วงเดือนตุลาอะไรเงี้ย คือตึกเนี้ยสวยมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าดอกไม้อะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู ตึกนี้เลยก็คือข้างในอะมันจะมีสวนอีกรอบหนึ่ง ไปดูกัน เข้ามาในตึกก็จะเป็นนี้จะเป็นแบบ feel แบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างงี้มากแบบ ดูสถาปัตยกรรม แล้วก็เดี๋ยวไปที่สวนกัน ว้าว เป็นสวนแบบนี้เลย โอ้ยก็คือวันนี้อากาศดีมาก แล้วคือแบบรู้สึกว่าไวมาก รู้สึกว่าแบบ8 เดือนที่แล้วใช่ปะมาเดินทัวร์มหาลัยก็แบบเพิ่งมาเห็นตรงเนี้ย แล้วเนี่ยกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังจะกลับไทยแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาผ่านมันไปไวมาก8 เดือนที่อังกฤษ ไวแบบพริบตาเดียวแบบกริ้งแล้วก็หายไปเลย คือเร็วจริงๆอันนี้จะเป็นชั้น2 เดินมาเรื่อยๆจากตรงนู้นก็จะเจอ Weston Park ก็จะเป็น park ที่ติดกับ ตึกนั้น ก็แบบช่วงนี้บรรยากาศดีใช่ปะคนเขาก็ออกมานั่งเล่นปิกนิกอะไรอย่างงี้กัน ก็จะมี museum ด้วย แต่ว่าไม่เคยเข้าไปอีกเช่นเคย ตอนนี้กำลังเดินไปที่ Sport Center อันนี้ก็คือด้านหน้าของ Sport Center ในนี้จะมีสนามแบดแล้วก็สนามบาสเกตบอล ข้างหลังจะเป็น สนามบอล ก็เคยมาตีแบดอยู่ที่นี่ตอนที่แบบที่โรงเรียนเขามี แบบให้ลงชื่อว่าเข้าร่วมกิจกรรมอันนี้นะอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่คิดว่าเขาน่าจะมีสอบอยู่ ก็เลยคิดว่าพาไปดูไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีรูปมีวิดีโอเดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วก็ไปดูตรงนี้กัน สนามบอลข้างหลัง บรรยากาศดีมากช่วงนี้แบบฝนไม่ตกมาหลายวันละ ก็เป็นสนามฟุตบอลแค่นี้แหละ ตึกนี้ชื่อตึกว่าเวฟ ไม่แน่ใจว่าแบบมีไว้ทำไมแต่คิดว่า อ๋อ เป็นแบบพวก architecture แบบ สถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยเขาจะเรียนที่นี่แบบพวก art อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นตึกเรียนนี่แหละแบบเป็นเรียนเลคเชอร์อะไรอย่างงี้ เข้ามาก็จะเป็นห้องเลคเชอร์แบบนี้ คือแบบ ชีวิตนี้ไม่เคย เรียนในห้องแบบนี้เลยอะเพราะว่าแบบโควิดไงแล้วก็ไม่ได้แบบ เรียนออนไลน์ใช่ไหมล่ะก็เลย อันนี้ก็คือห้องสมุดอีกอันหนึ่ง แล้วก็จะมาทำ ก็คือจะมา Art Tower เพราะว่าที่ Art Tower มันจะมี ลิฟท์ที่แบบน่ารักมากๆแบบ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่พูดถึงมันเป็นยังไง คือลิฟต์มันปิดอ่ะ ก็คือมันเป็นลิฟต์แบบนี้เหมือนลิฟต์ส่งอาหารเลยคืออย่างนี้แล้วก็ตืดๆๆลงมาแต่ว่า มันแบบ มันซ่อมอยู่อ่ะ มันใช้ไม่ได้อ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ ทำไงดี จะมาป้าน
I'll show you how to.
<laughs> And then
Tallest in all of Europe and provides the quickest way to get to one of Sheffield's highest points. A journey between two floors only takes 13 seconds, making it the most effective way to travel between close floors.
Art Tower 19 ชั้น เห็นไหม Art Tower นี่
Doors closing.
Should we go? Yeah, we can.
The next day.
Hi. Okay. Yes. Can you also take video?
Yeah, this is video.
Sorry, again, please.